สวัสดีครับผมชื่อนายประสบศรีนุยตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างและซ่อมบำรุงของกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ วันนี้ผมจะได้มานำเสนองานที่ได้รับงบประมาณจากเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากสำนักงบประมาณ ของเงินเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจประจำปี 2564 ทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดณบริเวณ โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ ซึ่ง ขนาดความกว้าง 46 ยาว 126 ซึ่งสามารถจะบรรจุน้ำได้ประมาณ 70,000 กว่าคิว ปริมาณน้ำที่จะสามารถนำไปใช้ให้กับโรงเรียน และราษฎรที่อยู่ใกล้เคียง สามารถใช้น้ำตัวนี้ได้ ซึ่งเป็นผลประโยชน์กับโรงเรียนและชาวบ้านในส่วนที่ว่า10 กว่าหลังคาเรือนที่อยู่โดยรอบนี้ ครับ และผลต่อยอดคือ จะ ส่วนหนึ่งจะทำระบบที่ว่าดักน้ำเพื่อให้น้ำซึมลงสระให้ได้มากที่สุด ครับ ที่จะสามารถที่จะของบต่อไป ถึงจะเป็นผล แต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นผลในส่วนหนึ่งแล้ว ครับ ที่เจาะสะดือแล้วก็น้ำจาก ใต้ดินขึ้นมา ครับ ครับผมนำเสนอแค่นี้ครับผม